ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นทีมงานของประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันนะครับ แล้วก็ทางกลุ่มอาชีวะราชภักดี วันนี้นะครับมีประเด็นที่เป็นเรื่อง อ่าฮอตเรื่องดราม่ามากนะครับ ตัวตึงตัวตึงนะครับ ตัวตึงทวิตเตอร์นะครับ ชื่อก้อยใครๆก็รู้จักนะครับ มีการท้าทายอำนาจรัฐ ท้าทายกระบวนการยุติธรรม ท้าทายกฎหมายไทย และเหนือสิ่งอื่นใดมีการตัดต่อแต่งเติมนะครับ เอาในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ พระราชินี แล้วก็ดึงอีกคนหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง โยงใยไปว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับทำให้รอสิบของเราเสื่อมเสียพระเกียรติอย่างมากอย่างร้ายแรงนะครับ วันนี้เราก็เลยมีความคิดเห็นได้ตรงกันนะครับ หากภาครัฐไม่ดำเนินการนะครับ ภาครัฐปล่อยไว้มานานๆ เราก็ขอดำเนินการเองนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็จะได้มาแล้วนะครับคนนี้นะครับ ใช้โปรไฟล์ก็ปลอมนะครับ โปรไฟล์ปลอมนะครับ แล้วก็มีการตัดต่อแต่งเติมเข้าไปตรงณจุดนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วก็คือเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่สมไม่ควรจะปล่อยไว้ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ วันนี้เราเลยมายื่นแจ้งความดำเนินคดีนะครับ ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา สี่ วงเล็บ สาม นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับชาวทวิตเตอร์แลนด์ทั้งหลายนะครับ อย่าคิดว่าคุณจะหลบอยู่ในทวิตเตอร์แล้วเราจะตามหาตัวคุณไม่เจอนะครับ คุณซ่าเท่าไหร่ เรายิ่งตามหาคุณเจอได้ขนาดนั้นนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรา ไอ โอ หรือเราขาเฟี้ยวทั้งหลายในทวิตเตอร์นะครับ คุณใช้บัญชีอวตารหรือใช้แอคที่หมูมากะไก่อ่ะสุดท้ายแล้ววิธีการวิธีการในการเปิดบัญชีนะครับ วิธีการในเปิดบัญชีนะครับ คุณใช้วิธีการเดียวกันนะครับผูกเบอร์ผูกเมล ทุกสิ่งทุกอย่างตามหาตัวคุณได้หมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไทยประเทศนอก ถ้าเกิดคุณกลับถ้าเกิดโชคดีวันนี้คุณอยู่เมืองนอก ถ้าคุณอยู่เมืองนอกกลับมาคุณก็ติดคุกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่เมืองไทยก็ก็เตรียมนะครับเขาจะมีคนไปเยี่ยมคุณถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปก็จะเป็นคุณเนตรอาชีวะปกป้องสถาบันอาชีวะราชภักดีนะครับ จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ครับผมเนตรนะครับกลุ่มอาชีวะราชภักดีนะครับครับผมทีเนี้ยสิ่งที่มันขึ้นนะฮะใน Twitter ผมเชื่อว่าคนที่เล่น Twitter ทุกคนต้องได้เห็นอยู่แล้วนะฮะในในโพสต์ของตัวนี้นะซึ่งซึ่งเอาว่าง่ายๆนะมันเป็นการกระทำที่มิบังควรและมั่นใจว่าเป็นเป็นการกระทำของขบวนการล้มล้างสถาบันอย่างแน่นอนนะฮะบั่นทอนนะฮะบั่นทอนสถาบันนะครับนะแน่นอนชัดเจนเพราะว่าเป็นเป็นการทำทำโพสต์ออกมาเนี่ยเพื่อให้คนเข้าใจผิดนะก็เลยจะ ฝากเตือนนะฮะฝากเตือนน้องๆทุกท่านนะทุกคนหรือใครที่ได้เห็นนะโพสต์ตัวนี้ของ Twitter นะให้จงรับรู้ไว้ว่านะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เราเห็นอะไรนะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะผมผมเตือนว่าเราเห็นอะไรแล้วอย่าเพิ่งเชื่อลองสังเกตดูจริงๆแล้วไม่ต้องใช้เทคนิคเชียลไม่ต้องใช้คนที่มีความรู้ความสามารถใดๆในการทำกราฟิกเลยนะเพียงแค่เห็นเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันเป็นของปลอมมันเป็น fake news มันเป็นการตัดต่ออย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในในทุกๆอย่างนะอยากให้น้องๆนะอย่าอย่าเพิ่งเชื่อและทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อนะดูแล้ววิเคราะห์แยกแยะได้จริงๆแล้วบางบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้แนบเนียนเลยนะมันสามารถรู้ได้ว่าเป็นการตัดต่อและเป็นการที่เป็น fake news ขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการ fake news ที่บอกมาอย่างเงี้ยมันเป็นการหมิ่นพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะ
ใช่ครับรุนแรงมากครับ
สิ่งสิ่งใดๆแล้วแต่ที่ผมเคยพูดเสมอนะว่าพวกเรานะฮะภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันนะครับมันมีประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันนะมีอาชีวะราชภักดีนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆกลุ่มนะฮะที่วันนี้ไม่ได้มาแต่นะฮะถ้ามีการกระทำที่มิบังควรต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะเราจะออกมาปกป้องสถาบันโดยทุกวิถีทางอยู่แล้วครับและนี่ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่เราจะปกป้องพระองค์ท่านครับผม
ครับผมก็ อยากมีว่าที่สสท่านหนึ่งพูดออกมาว่าเป็นนิติสงครามนะครับนิติสงครามก็คือกฎหมายนะครับในเมื่อเราเราเองเป็นปัญญาชนนะครับเราจะไม่ได้ลงถนนไม่สร้างม็อบไม่อะไรนะครับแต่เราใช้วิธีในการเอากฎหมายเข้าสู้กับพวกคุณนะครับดังนั้นแล้วคำว่านิติสงครามคุณพูดถูกครับก็กฎหมายนะครับสู้กันด้วยกฎหมาย เราจะไม่สู้กันด้วยกฎหมู่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับเพื่อยื่นเรื่องกับเจ้าหน้าที่ข้างในนะครับ
สองหนึ่ง
ครับวันนี้นะครับทางเรานะครับภาคีเครือข่ายนะครับราชภักดีนะครับ เราพบข้อความที่หมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายหรือนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จนะครับ
ครับ
มีการนำรูปในหลวงนะครับรูปพระราชินี นะครับเข้าไปตัดต่อและกล่าวร้ายให้เสื่อมเสียพระเกียรตินะครับเราจึงรวบรวมหลักฐานทุกอย่างมาเพื่อดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ อ่ายังไงก็
ก็เดี๋ยวหนังสือนี้จะถึงส่งถูกส่งไปที่พนักงานสอบสวนให้พิจารณาต่อไปครับ
ครับผมโอเคฝากด้วยนะครับแล้วก็ทางนี้นะครับมีการมอบประกาศเพิ่มเติมนะครับ
ก็ก็เอกสารก็โอเคเหมือนกันฮะตัวนี้ครับแนบอ่า
เป็นเอกสารเพิ่มเติมของเคสนี้หน้าตาเป็นเพจเดียวกันนะครับโอเคครับ
ได้ไปด้วยกันครับได้ครับ
ครับ ครับตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการส่งเรื่องเข้าไปที่พนักงานสอบสวนนะครับ ส่วนการขั้นตอนในการให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเนี่ยเราไม่สามารถเปิดเผยได้ ยังไงก็ขอขอบคุณมากทุกท่านนะครับแล้วก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ